สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การประชุมสุดยอดสันติภาพนะครับระหว่างทรัมป์กับปูตินนะครับนะประเด็นการยุติสงครามยูเครนที่阿拉สกาเนี่ยนะครับ ทางทรัมป์นะครับได้แถลงเปรยออกมานะครับว่าอาจต้องมีการแลกเปลี่ยนแผ่นดินกันนะครับก็ไม่รู้แผ่นดินใคร น่าจะเป็นแผ่นดินยูเครนแต่ไม่ทราบว่าส่วนไหนนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายว่าจะเอาอะไรนะแผ่นดินไหนไปแลกกัน แต่ทรัมป์ก็บอกว่ามันไม่ง่ายนะมันมีความสลับซับซ้อนนะโดยอาจต้องมีการแลกเปลี่ยนแผ่นดินกัน แล้วทางยูเครนนะครับจะว่าอย่างไรนะวันนี้มีข่าวชิ้นนี้นะครับมาอัปเดตกันว่ายูเครนเนี่ยตอบอย่างไรนะครับในประเด็นนี้ เซเลนสกี้นะครับทำลายการประชุมทรัมป์ปูตินนะหลายชั่วโมงนะภายหลังการประกาศหรือไม่นะครับ ภายหลังการบอกใบ้ถึงการแลกแผ่นดินกันนะครับของทรัมป์ออกมา เกิดการระเบิดนะครับออกมาของเซเลนสกี้บนกล้องโดยทรัมป์นะครับได้ยืดจนบางกล่าวว่าปูตินต้องการ ยูเครนตะวันออก นะเซเลนสกี้ปฏิเสธนะความต้องการนั้นใช่หรือไม่ ขณะที่ยุโรปนะครับอยู่ในสถานการณ์ลำบากทรัมป์ จะเอาใจใส่ปูตินนะครับแล้วก็ทิ้งเซเลนสกี้ในการรอคอยใช่หรือไม่ ซึ่งเหล่าพันธมิตรนะครับสหภาพยุโรปของเคียฟนะเรียกนะประชุมฉุกเฉินนะครับหลังกำลังถูกปล่อยทิ้งการพูดคุยของปูติน โดยทางยุโรปนะครับจะหารือถึงยุทธศาสตร์และความต้องการนะครับของรัสเซีย ในช่วงระหว่างการประชุมสุดสัปดาห์นะครับ โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์นะครับเซเลนสกี้ของยูเครนนะครับได้กล่าวว่า ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้ประกาศเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการประชุมนะร่วมกับปูตินใน阿拉สกา ยังห่างไกลมากนะครับจากสงครามนี้ซึ่งกำลังนะดุเดือดนะบนแผ่นดินของพวกเรา ต่อประชาชนของพวกเราและอย่างไรก็ตามนะครับไม่สามารถจบได้นะโดยปราศจากพวกเรา โดยปราศจากยูเครน ปูตินนะครับไม่ได้เชื่อในประชาชนของพวกเราและดังนั้นนะครับก็ได้สร้างการตัดสินใจที่ไร้ความหวังที่จะพยายามที่จะเอายูเครนสิ่งนี้นะครับคือ ความผิดพลาดที่สำคัญของเขาที่ไม่ได้นำชาวยูเครนนะเข้ามาสู่การพิจารณา ผมเชื่อในประชาชนของพวกเราชาวยูเครนเข้มแข็ง ชาวยูเครนนะปกป้องอะไรที่เป็นของพวกเขาทั้งหลาย ผู้คนจำนวนมากมายในโลกนี้นะครับได้อยู่ ข้างเดียวกับยูเครนนะในช่วงระหว่างสงครามนี้ แม้ว่า นะพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ นะผู้ซึ่งนะอยู่ร่วมรัสเซียทราบว่ารัสเซียเนี่ยกำลังทำสิ่งชั่วร้าย แน่นอนที่สุดนะครับพวกเรานะจะไม่ให้รางวัลแก่รัสเซียนะสำหรับอะไรที่พวกเขาได้กระทำผิด ประชาชนชาวยูเครนนะครับสมควรได้รับสันติภาพ นะครับแต่ เหล่าหุ้นส่วนทั้งหลายนะครับต้องเข้าใจว่าอะไรเนี่ยนะคือสันติภาพที่สง่าผ่าเผย สงครามนี้นะต้องถูกนำไปสู่การยุติและรัสเซียต้องยุติมัน รัสเซียได้เริ่มมันขึ้นนะครับแล้วก็กำลังลากมันออกไป นะครับก็ทำการเพิกเฉยนะถึงเส้นตายทั้งหลายและสิ่งนั้นนะครับก็คือปัญหาไม่ใช่สิ่งอื่น คำตอบต่อคำถามทางอาณาเขตของยูเครนเนี่ยอยู่ในรัฐธรรมนูญของยูเครนอยู่แล้วไม่มีผู้ใด นะครับจะเบี่ยงออกจากสิ่งนี้ได้และไม่มีผู้ใดจะสามารถทำได้ ชาวยูเครนนะครับจะไม่ให้รางวัลแผ่นดินของพวกเขาแก่ผู้ยึดครองนั้น ยูเครนพร้อมนะสำหรับการ ตัดสินใจนะครับอย่างแท้จริงนะซึ่งสามารถนำสันติภาพมาได้การตัดสินใจใดๆซึ่งต่อต้านพวกเรา การตัดสินใจใดๆที่ปราศจากยูเครนณเวลาเดียวกันของการตัดสินใจที่ต่อต้านสันติภาพ พวกเขาจะนะไม่บรรลุผลสำเร็จใดๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นะครับเป็นการตัดสินใจที่เป็นหมันไม่ได้ผล พวกมันทั้งหลายนะเป็นการตัดสินใจที่ไม่สามารถทำงานได้ และพวกเราต้องการสันติภาพที่แท้จริงและอย่างแท้จริง สันติภาพที่ประชาชนจะเคารพพวกเราพร้อมที่จะ ทำงานร่วมกับประธานาธิบดีทรัมป์ ร่วมกันกับหุ้นส่วนทั้งหลายทั้งหมดนะสำหรับ อย่างสำคัญที่สุดนะสันติภาพที่ยั่งยืนสันติภาพที่จะไม่ล่มสลายเนื่องมาจากความปรารถนาของมอสโก ผมขอขอบคุณประชาชนทั้งปวงของพวกเราสำหรับการมาร่วมกันนะครับเป็นยูเครนผมขอขอบคุณเหล่าทหารของพวกเราทุกนายสำหรับการทำหน้าที่ปกป้องเอกราชของพวกเรา ยืนหยัดมั่นคงนี่คือแผ่นดินของพวกเราพวกเราคือยูเครน เกียรติภูมินะครับแห่งยูเครนนะครับเพราะฉะนั้นทั่วโลกนะขณะนี้นะ ก็เรียกว่าตั้งคำถามนะครับว่าความพยายามสันติภาพของทรัมป์ปูตินนะครับจะสำเร็จผลหรือไม่นะครับ แล้วเขาจะคุยอะไรกันนะครับหลังประตูในการประชุมสุดยอดนะครับที่阿拉สกาโดยปราศจากเซเลนสกี้และเหล่าพันธมิตร ในเนโตของเขานะครับและโดยเฉพาะนะการบอกใบ้เกริ่นนำนะครับของทรัมป์ว่ามันยากมันสลับซับซ้อน ต้องมีการแลกเปลี่ยนดินแดนอะไรกันแบบนั้นนะครับ นะผล เขาเรียกอะไรอ่ะนะพอประกาศเช่นนั้นเนี่ยนะครับหลายชั่วโมงต่อมาเนี่ยนะ เซเลนสกี้นะครับก็ออกมาพูดบ้างนะครับก่อนการประชุมจะเกิดขึ้นที่阿拉สกานะครับว่าแผ่นดินของยูเครนเนี่ย มันไม่สามารถทำได้นะเพราะมันอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับของทางยูเครนชาวยูเครนก็จะไม่ยอมนะเสียดินแดนว่างั้นเถอะนะซึ่งเป็นเชิงเตือนนะครับว่าการประชุมครั้งนี้ อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับอาจเป็นหมันไม่ได้ผล แต่พวกเขาเนี่ยต้องการสันติภาพนะครับอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ต้องเป็นสันติภาพที่ยั่งยืนด้วยนะเป็นสันติภาพที่ประชาชนเนี่ยจะเคารพ โดยสรุปนะครับเท่าที่ฟังจากเซเลนสกี้พูดเนี่ยนะครับก็คือเซเลนสกี้เนี่ยมองว่าการประชุมสุดยอดของทรัมป์ปูตินเนี่ยนะครับถ้าหากยูเครนสูญเสียดินแดนเนี่ยก็คงไม่จบ นะแต่รัสเซียเนี่ยต้องจบ นะครับสงครามนี้เนี่ยโดยไม่มีเงื่อนไข เรียกว่ารัสเซียนะครับต้อง คือเรียกว่ารัสเซียเป็นผู้เริ่มสงครามนี้แหละพูดง่ายๆแล้วก็ต้องจบมันเองนะโดยที่ ยูเครนเนี่ยไม่มีการเสียดินแดนนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมสรุปได้นะจากสิ่งที่ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะพูดออกมานะติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ